สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Porsche Kid Cat ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Scary Teacher ทรี ดี นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่กัน ใน chapter หกนะ ซึ่งเป็น ภารกิจที่สามแล้ว นี่ค้างคาว แต่ครูเรียกค้างคาว
ใครอยากกิน เค เอฟ ซี ฟรี
นี่ทุกคนว่า รูป chapter หก หวานไหม ไม่ใช่ว่าหวานนะ เป็นรูปคุณครูเต้นรำกับแฟน กำลังเห็นกำลังจะจูบกันนะ เดี๋ยวไปช่วยไม่อ่านนะ เพราะว่าไปช่วยเล่นมาแล้ว รอบหนึ่งโอ้ เตาง้อยเอ๊ะนี่มันฟาดของเขาเนี่ยหวานสุดๆของเขาเนี่ยถ้าได้ฉันแอบแอบซ่อนของเขาไว้ในกล่องเขาจะต้อง
Go on, sweetie. Open up your surprise. Uh,
ต้องขอร้องให้เราช่วยแน่ๆพวกฉันช่วยแน่ๆฉลาดเป็นกฎ
don't worry, my dear. Miss T is here.
ฉลาดเป็นกฎเลยนะมิสที เราต้องไปหา นี่เราต้องไปหากรงดักหนู เอ้ยกรงดักสัตว์ พูดผิด พูดผิด พูดผิด
Oh, there's a competition going on.
โอ้โหครูดูรายการดนตรีเหรอ
Well, of course I'm going to win.
อยู่ในห้องนี้ป่ะอ้าเจอแล้ว
<laughs>
โอ้โหหาง่ายเหลือเกิน เจอง่ายมาก อ่าแล้วก็ไปที่ปล่องไฟ อ่าวางกองไปไหนดูสิโอ้โหปล่องไฟนี่ติดกับกระเบื้องเลยเนี่ย มันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า วางไปแล้ววางไปก็ไรค่าค้างคาวมันไม่บินออกมาจากปล่องไฟหรอกเฟ้ยพวกมันเนี่ยชอบอยู่ กัน กันที่มืดมืดจะตาย อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าค้างคาวมันจะไม่ติดมันที่คุณ ดูเหมือนว่าค้างคาวมันจะไม่ติดกับดักเหมือนที่มันที่คุณครูพูดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราไปจุด ไฟ เผา ให้ให้เราไปจุดไฟให้ค้างคาวมันออกมานะ ให้ค้างคาวมันติดกับดักของเรา เอ้ยไฟลุกไฟลุกเฮ้ย ค้างคาวบินหนีออกไปแล้ว เรารีบไปที่ปล่องไฟดีกว่า โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้เช่ขึ้นไปที่หลังคานะบ้านคุณครูเนี่ยสูงมากเลย ไปเช่ยิ่งกลัวความสูงอยู่ด้วย นี่มันชีวิตเกมนะ ห้ามทำตามเด็ดขาดเลย ปีนขึ้นไปบนหลังคา ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวขา ไม่งั้นเดี๋ยวขาหักก่อนนะ แต่นี่มัน นี่มันชีวิตเกมนะ ก็อย่าไปทำในชีวิตจริงก็แล้วกัน นี่มันชีวิตเกมทำได้ แต่ว่าชีวิตจริงทำไม่ได้ รีบไปเอาค้างคาว ค้างคาวค้างคาวเฮ้ย ดูนั่นสิเพื่อนๆ ค้างคาวเต็มกรงไปหมดเลย เก็บเจ้านี่มา อ่ะแล้วก็ไปที่ห้องครัว เอาประตูล็อก เข้าทางหน้าต่างก็ได้ ขี้เกียจไข เฮ้ยไม่ใช่ขี้เกียจงัด พูดผิด ให้คุณครูไปที่ที่คุณครูกำลังจะมาห้องครัว สวยแล้วไง
I will make sure you'll never bother me again.
นี่ไงของขวัญที่คุณครูเอาไว้แกล้งแฟน อ่า ใส่ลงไปแล้วก็ปิด อ่า แล้วก็รอลุ้น นี่เมสซี่ฉันมาแล้วนะ มาที่ครัวได้เลยค่ะฉันเตรียมเตรียมของเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณ นี่ของขวัญลองเปิดดูสิฟาซิต เนี่ยมันอะไรเนี่ยค้างคาวตัวเป็นๆเลยนี่นะ เธอก็รู้ว่าฉันกลัว เออฉันก็กลัวเหมือนกันแต่ตอนนี้ออกมาเป็นซากนี่นะ เฮ้ย อยากกินฉันเลยค้างเฮ้ย ต้องขึ้นไปบนที่สูง อยากกินฉันเลยค้างคาวกินแฟนฉันก่อนไปเลยเดี๋ยวนะคุณบอกว่ารักผมไม่ใช่หรอ เย่เรียบร้อย สำเร็จนะ ก็วันนี้ไปเช่ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะไป